ชมบรรยากาศยามแลง ลมเย็น สักคลิปกันนะ พี่น้องเอ๋ย อืม ลม เมื่อบ้านกะ ซาเมื่อ ซาเมื่อเบิงแล้วนะ บ่เป็นตาอยู่คือว่า มันติดอยู่ มันติดกรุงเทพเลยพี่น้อง มาพี่คือ คือ คือบ้านเจ้าของนี่คือว่ามามากรุงเทพ มันติดเลยเราอยู่บ่ได้เราก็ติดบ่นั่นเนาะ มันมันก็เป็นบางช่วงอยู่ได้พี่น้อง บางช่วงก็อยากเมื่อบ้าน บางช่วงก็อยากอยู่กรุงเทพนะ เมื่อมานั่ง ถ่ายรูปนั่งสังเกตเบิ่ง เงียบเงียบบ้านอยู่บ้านเกิด เป็นตาอยู่บ่วะถ้าอยู่พร้อมครอบครัวหลายๆคนน่ะเป็นตาอยู่ บัดนี้หลานมาเบิดเลยเงียบเลยบ้านนั่งถ่ายรูปนั่งคิดละบ้าน โอ้บ่คักยายวะ บ่คักบ่แน่ บ่คักคืออยู่กรุงเทพเว้าง่ายๆโลด อยู่กรุงเทพมันบ่ได้อั่น อยู่เรือนไผเรือนมันน่ะนะบ่ได้สุงสิงกับไผนะ อยู่เรือนไผเรือนมันกินแล้วนอนนอนแล้วกิน ตื่นมาค่ำมาไปเฮ็ดงาน บ่ได้เว้าหยอกๆแหงกๆนะ บ่ได้เว้าคำน้อยคำใหญ่นะว่า โอ้อยู่กรุงเทพดีกว่าคิดคักคิดเบิ่งคักๆแล้ว อยู่ อยู่บ้านเฮาเนาะคันมันมีการมีงานจัดงานนี่ โอ้ย ผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดก็เว้าไปเบิดแหละ คันว่าเพิ่นมีงานก็ได้ โอ้ตารำคาญเด้อ คิดเบิ่งคักๆแล้วอยู่กรุงเทพดีกว่า พู้นแหละเฒ่าพู้นแหละสิเมื่อบัดพี่น้องเอ้ย เฒ่าพู้นแหละเฮ็ดเวียกบ่ได้พู้นแหละจั่งสิเมื่อ มาเฮาอยู่กรุงเทพเฮาเคยอยู่แล้วเนาะ อยู่โอ้อยู่หลายปีแล้วเด้ กรุงเทพ โอ้ยยุงพี่น้อง อยู่หลายปีแล้วคักแล้วมาพี่มันบ่ได้มีไผ เว้าหยอกแหงกนะอยู่เรือนไผเรือนมันแล้วก็บ่รู้จักไผอีกนะ รู้จักก็แบบสองสามคนผิวเผินมันนี่นะสบายนะ บ่มีไผมาเว้าหยอกแหงกแนวนั้นแนวนี้นะ เออสบายสะดวกกว่าอยู่กรุงเทพ เมื่อบ้านเฮาลองเมื่ออยู่แม้จักสามเดือนคันบ่ ย่างไปใส่ก็ พู้นแหละปานนกกระจิบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ปานนกกระจิบพู้นแหละ โอ้บ่มักบ่ อยู่กรุงเทพดีกว่า เบิดแฮงก็จั่งสิเมื่อ เฮ็ดทำงานบ่ได้ก็จั่งสิเมื่ออยู่บ้านเจ้าของ เฮ้อๆ